ขออนุญาตหลบด้านหน้าหน่อยนะครับ
พี่ไก่สวัสดีครับ ขอบคุณครับ พี่ไก่สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่รักครับพี่รัก
พี่ทวีครับ
พี่พี่ทวีครับ
สวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวกลับเรียนเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านเศรษฐาทวี กระผมเองและคณะกรรมการบริหาร ซึ่งก็ประกอบไปด้วยรองประธานรวมทั้ง กรรมการบริหารนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ ได้มีโอกาสเพื่อนำเสนอแนวทางการพัฒนาอุตสาหกรรมไทย ให้กับท่านนายกนะครับในวันนี้ ผมขออนุญาตท่านนายกช่วยพูดอะไรนิดหนึ่งครับและเดี๋ยวหลังจากนั้นจะนำเสนอเลยครับ
กราบเรียนท่านสมาชิกท่านประธานนะครับท่าน ก็ ตั้งแต่รับตำแหน่งมา ก็พยายามที่จะแล้วก็ นึกถึงเสมอ กับเจอพวกท่านตามสถานที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ การประชุมกับสื่อ หรือว่าเจอกันตาม สถานที่ที่บังเอิญไปเจอมาก็ ผมก็เจอพี่ไก่บ่อย นะครับก็ได้รับฟังข้อคิดเห็นและตระหนักดีเสมอ แต่ว่าหน้าที่ของผมนี่ก็คือหน้าที่ที่ต้องทำให้เกิดภาวะสมดุล ทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมภาคการเงินภาควินัย ด้านการเงินการคลังนะครับคนที่ต้องการความช่วยเหลือ ตรงนี้ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็เรื่องอีกอย่างนึงคือเรื่องของการต่างประเทศ เราเองเนี่ยเราตระหนักดีว่าเราต้องผลักดันทุกๆมิติให้เกิดการพัฒนาอย่างบูรณาการ เพื่อส่งผลระยะยาวแก่ความเจริญของภาคอุตสาหกรรมของประเทศ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยืนยันครับว่าทุกคำเสนอแนะเนี่ยได้ ได้นำไปพิจารณาและก็ยังจะรับฟังต่อนะครับ เชิญครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนโยบายและยุทธศาสตร์การพัฒนาอุตสาหกรรมของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนื่องจากการเราก็ อยู่ในการที่จะพัฒนาหรือว่ามีการสัดส่วนของ แต่ว่าวันนี้เราก็มีความท้าทายมากมายนะครับอย่างที่ทุกท่านทราบกันอยู่สิ่งหนึ่งที่สำคัญ
หนังสืออยู่ไหนหนังสืออยู่ไหน
ทุกท่านครับขอมองกล้องนะครับผมครับผมหนึ่งสองสาม
ฮะ
นะครับผมหนึ่งสองสาม
ไอ้นกอยู่ไหน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มีนะครับแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นท่านจะไปประชุม นะฮะซึ่งอันนี้เป็น เป็น report readers ซึ่งปกติท่านจะได้รับก่อนไม่กี่วันแต่ที่ผมขออนุญาตมอบท่านครับท่านจะได้เอาไป